นี่นะครับ ใส่ถุงมาให้แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ สวยงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูของในถุงนี้นะครับ เดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผม วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้มา รีวิวนะครับ รีวิวของนะครับที่ได้รับจากคุณน้านะครับผม คุณน้าที่เคารพรักนะครับ วันนี้มากับน้องชายนะครับ น้องหลอย สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมไรสนิมคลาสสิกครับ
สวัสดี
วันนี้ก็มารีวิวของที่ทางบ้านส่งมาให้กับพี่ yutthapong Chanal นะครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับนะครับ อันนี้ก็เป็น ของนะครับที่ผมได้รับจาก ช่อง Lifestyle by อ้อยนะครับ จากน้าอ้อยนะครับน้าที่เคารพรักนะครับ วันนั้นทำกิจกรรมนะครับ ผมเองได้รับ ของขวัญนะครับ โดยการจับฉลากนะครับ จาก ช่อง Lifestyle by อ้อยนะครับผมฝากทุกท่านเข้าไปติดตามรับชมด้วยนะครับ ช่อง Lifestyle by อ้อยนะครับ ช่องของน้าอ้อยนะครับ ของเรา 2,500 Pro นะครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้รับของขวัญนะครับ ผมเองอะนะครับ ลุ้นนะครับ วันนั้นว่าจะได้อะไรนะครับ นะครับน้าอ้อยต้องขอบคุณน้าอ้อยนะครับน้าอ้อยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ผมเคารพนับถืออีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นน้าที่น่ารักนะครับ ของลูกๆหลานๆของวงการยูทูบเบอร์นะครับผมนะครับ ขอบคุณน้าอ้อยนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ของที่อยู่ในกล่องนี้เป็นอะไรนะครับ มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ มันมีมูลค่านะครับ มูลค่ามากมายนะครับ ไม่สามารถที่จะ ประเมินราคาได้นะครับ บอกไว้แค่นี้ก่อนเลยนะครับ เป็นทรัพย์สินนะครับ ใครอยากมีเวลาดูตรงนี้นะครับผมนะ <laughs> อยากมีเวลาไหม
ครับอยากมีเวลาครับ
นะครับ อยากมีเวลานะครับอยากมีเวลานะครับ คลิปนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆนะครับ พี่น้องครับนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ มีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ของตัวนี้ส่งมาจากภาคเหนือนะครับ จากน้องอะไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ อันนี้ของน้าอ้อยนะครับ ผมน้าอ้อยกมลรัตน์นะครับ 2,500 โปรนะครับ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับ น้าอ้อยถ้าดูคลิปนี้นะครับ ขอให้น้าอ้อยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ yutthapong Chanal ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับ ว่าในนี้เป็นอะไรนะครับกล้องซูมเข้ามาหน่อยนะครับ ซูมเข้ามาหน่อยนะครับ ของน้าอ้อยนะครับ ถูกใจมากนะครับ ผมบอกแค่นี้เลยนะครับ ถูกใจมากๆนะครับ เดี๋ยวให้พี่หลอยแกะให้ดูหน่อย แกะให้หน่อยนะครับ ได้ไหมแกะมา ได้ไหมนะครับโอ้ย นะครับไม่บอกผมยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับผมยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันมีมูลค่านะครับทางจิตใจ แล้วก็มีมูลค่าทาง ความรู้สึกนะครับจากน้านะครับผมที่ส่งมาให้กับหลานชายนะครับ ผม yutthapong Chanal นะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับมันมีค่ามากๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ ผมเองก็รู้มานะครับว่าเป็นอะไรนะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกท่านลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ผู้ช่วยนะครับวันนี้มีผู้ช่วยมานะครับ หนึ่งท่านนะครับ พี่หลอยสนิมนะครับน้องชายนะครับ
ครับ
นะครับแกะยังไม่หมดเลยนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ว่าอยากจะให้ผมไปทำอะไรนะครับอยากจะให้ผมไปทำอะไรนะครับแล้วก็อยากให้ผมไปถ่ายที่ไหนนะครับแต่ช่วงนี้นะครับปัญหาอย่างที่รู้นะครับประเทศเราทั่วโลกนะครับติดประสบปัญหาแบบเดียวกันนะครับผมเองก็ไปได้ไม่ได้ทุกที่นะครับเนื่องจากเกิด เหตุการณ์ที่บ้านเราทั่วโลกอย่างที่เรารู้กันนะครับมาลุ้นต่อนะครับไปนอกเรื่องนิดนึงนะครับกลับเข้าสู่เรื่องมานะครับเอาละครับ นะครับทุกคนนะครับด้านหลังกล้องก็ลุ้นไปด้วยกันนะผมไม่ได้บอกใครนะครับว่าผมได้อะไรผมบอกไว้แค่นี้นะครับ ไม่ได้บอกนะครับ <laughs> ลุ้นๆนะครับผมลุ้นๆนะครับ ขอบคุณน้าอ้อยด้วยนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ น้าอ้อยเป็นจีนนะครับผมโอ้โหใส่ถุงนี้มาให้เลยครับใส่ถุงมาให้เลยนะครับนี่นะครับใส่ถุงมาให้แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับมัน สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูของในถุงนี้นะครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับเป็นนาฬิกานะครับผม นาฬิกานะครับนี่นะครับ น้าอ้อยกลัวหลงนะครับผมกลัวหลานไม่ได้นะครับใส่ชื่อมาด้วยยุทธพงศ์นะครับผมขอบคุณน้าอ้อยนะครับผมขอบคุณน้าอ้อยมากๆนะครับขอให้น้าอ้อยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆนะครับขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนานๆนะครับน้าอ้อยครับขอบคุณน้าอ้อยนะครับผม มีความรู้สึกว่านะครับอันนี้จากใจเลยนะครับน้าอ้อยเป็นผู้ใหญ่ ที่ดีมากๆนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้กับลูกๆหลานๆนะครับวงการยูทูบเบอร์นะครับหลายท่านก็ได้ไปปรึกษากับน้าอ้อยและอีกหลายๆท่านนะครับผมขอบคุณน้าอ้อยนะครับที่ส่งนาฬิกามาให้นะครับ สวยมากครับน้าอ้อยนะครับ สวยมากๆนะครับ พอดีเลยนะครับเดี๋ยวลองใส่เลยนะครับ นะครับ พอดีเลยนะครับ นาฬิกา <coughs> ต้องใส่ข้างซ้ายนะครับ
ครับ
สวยไหมนะครับ
สวยครับเข้ากับพี่ยุทธพงศ์ครับก็ดูดีครับ
เข้าเลยนะครับผมขอบคุณนะครับน้าอ้อยนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ